ท่าน ท่านศักดิ์ณรงค์ครับโรจนะลูกสลิดครับ อามาแสงทองนะครับ ท่านร้อยตำรวจเอกเรืองยศขันสุวรรณครับได้ ร่วม เดี๋ยวเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติอยู่ก่อนนะครับแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานทุกท่าน เซอร์นะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับรวมถึงผู้สนับ
ทางหน้าสงสารเมียนี่อะไรโอ้ยทำเป็นเจ้าให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวยหาคนร่ำรวยก็อาจจะดี ที่นี้ไม่มีความหมายฉันอยู่ใกล้จะเป็นเธอเท่า ฟ้า จะเป็นเพียงใจเธอเพียงใจนั่นก็ไม่